ครับก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้น วี บุรีรัมย์ห้าสิบเก้า Chanel นะครับช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับในเคสนี้เป็นตัว Tecno pova สอง นะครับเราจะมาทำการแกะเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับนำถาดซิมออกให้เรียบร้อยนะครับการแกะฝาหลังระวังนิดนึงนะครับมันมีแพรสแกนนิ้วด้วยนะครับ ก็ฝาหลังตัวนี้นะครับมีลักษณะเป็นฝาหลังชั้นเดียวนะครับเราสามารถที่จะ ค่อยๆแซะนะครับแล้วก็นำในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับในเคสนี้นะครับลูกค้าทำมือถือตกหล่นมาด้วยนะครับทำให้ บริเวณรอบๆฝาหลังพวกนี้นะครับก็มีร่องรอยของการแตกเสียหายอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในขั้นตอนการแกะนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเนื่องจากว่าฝาหลังตัวนี้นะครับมันมีแพรสแกนนิ้วอยู่เส้นหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราแซะเปิดไปโดยรอบแล้วนะครับก็ค่อยๆทำการง้างเปิดฝาหลังออกมาครับ ท่านก็จะเห็นสายแพรอยู่เส้นหนึ่งนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับนำในส่วนของตัวฝาครอบออกนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับมันก็ถ้าเครื่องไหนยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของตัวแผ่นฟิล์มสีดำแปะทับหัวน็อตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็สังเกตให้ดีนะครับเราจะต้องลอกในส่วนของตัวแผ่นฟิล์มสีดำออกก่อนนะครับแล้วก็ไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับแล้วก็ทำการยกในส่วนของตัวฝาครอบบอร์ดออกครับ เมื่อทุกท่านนะครับยกฝาครอบบอร์ดออกได้แล้วนะครับก็ทำการสะกิดนะครับปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกครับก็เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถนำฝาหลังออกได้แล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับก็ทำการปลดในส่วนของตัวขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับเนื่องจากมือถือเครื่องนี้นะครับเราไม่สามารถปิดเครื่องได้นะครับเนื่องจากตัวหน้าจอของลูกค้ามันเสียนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเทสในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันก่อนเลยนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอ Tecno pova สอง ตัวนี้นะครับจะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความยาวกว่ารุ่นอื่นๆเป็นพิเศษนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราคาหน้าจอตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้ายังไง แล้วนะครับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ให้นะครับก็ท่านสามารถกดที่หน้าจอนะครับก็จะขึ้นผลิตภัณฑ์มานะครับหรือว่าท่านสามารถกดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับก็จะมีลิงก์สินค้าขึ้นมานะครับท่านก็สามารถทำการกดสั่งซื้อนะครับผ่านแอป Shopee ได้เลยนะครับ ก็ทำการปลดแพหน้าจอตัวเก่าออกครับ แล้วก็วางหน้าจอตัวใหม่ลงไปลักษณะหงายขึ้นมาตามคลิปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ในส่วนของตัวขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการกดเปิดเครื่องขึ้นมาเพื่อทำการ test หน้าจอตัวใหม่ก่อนเลยนะครับ ครับก็จะย้ำในทุกๆคลิปนะครับ เวลาเราได้หน้าจอใหม่มานะครับ ท่านต้องทำการ test หน้าจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบไปแล้วนะครับ มันมีปัญหาทีหลังนะครับ เราลงกาวไปแล้ว เราไปลอกฟิล์มนะครับ เราไปลอกสติกเกอร์วอยต่างๆออกแล้วนะครับ ทางร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ เขาก็จะไม่รับเคลมสินค้าหรือว่าไม่เปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ให้เรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนสำคัญของการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เราจะต้องทำการ test หน้าจอก่อนที่จะประกอบจริงทุกครั้งนั่นเองนะครับ ครับก็ลองสัมผัสทัชสกรีนดูนะครับถ้ามันสัมผัสทัชสกรีนได้ทุกจุดแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าจอมันเสียส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้ในตอนแรกเลยนะครับ ก็สำหรับในเคสนี้นะครับ ก็ลองปรับสีปรับแสงนะครับ ลองสัมผัสตัวเลขนะครับ ตัวอักษรต่างๆดูนะครับ ก็ในเคสนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะตัดการเชื่อมต่อนะครับ โดยการปลดในส่วนของตัวขั้วแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ แล้วก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพหน้าจอออกเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ตรวจทานหน้าจอดีแล้วนะครับ ก็มาทำการลอกในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับ แผ่นฟิล์มต่างๆของตัวหน้าจอออกครับ ก็สังเกตในส่วนของตัวกล้องด้วยนะครับ บางทีมันก็จะมีแผ่นฟิล์มแปะมานะครับ เราต้องนำในส่วนของตัวแผ่นฟิล์มต่างๆออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นฟิล์มอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ตัวแผ่นสีฟ้าตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการลอกออกด้วยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมทำการตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของตัวกันช็อตนะครับ บางร้านนะครับเขาก็จะแปะกันช็อตมาให้นะครับ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แปะมานะครับ ท่านก็ต้องตรวจทานให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเคสไหนไม่ได้แปะกันช็อตมานะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับทำการแปะในส่วนของตัวกันช็อตให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ก็ในส่วนของสติกเกอร์แปะกันช็อตนะครับ ถ้าท่านไม่มีนะครับ ท่านก็สามารถที่จะใช้สกอตเทปทั่วไปนะครับ แปะไปที่ตัวแผงวงจรได้เลยนะครับ ครับก็เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการเตรียมในส่วนของตัวหน้าจอแล้วนะครับลำดับต่อไปเราจะมาทำการแกะในส่วนของตัวแบตเตอรี่กันนะครับ ครับก็ในขั้นตอนการแกะนะครับตัวด้านล่างมันจะมีกาวอยู่นะครับแล้วก็ในเคสนี้มันไม่มีที่ดึงนะครับเราจะต้องทำการเป่าตามคลิปนะครับเพื่อให้กาวมันคลายตัวนะครับแล้วก็ค่อยๆทำการงัดในส่วนของตัวก้อนแบตเตอรี่ออกมาตามคลิปได้เลยนะครับ เมื่อเรานำแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอกันครับ ครับก็ในเคสนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวหน้าจอของลูกค้านะครับมันค่อนข้างที่จะแกะง่ายนะครับ ถ้าท่านไหนที่มีการแกะยากนะครับท่านอาจจะต้องทำการเป่าด้วยลมร้อนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในขั้นตอนการแกะนะครับก็เหมือนการแกะหน้าจอทั่วไปนะครับทำการแซะไปโดยรอบนะครับถ้ามันแกะยากก็ใช้พวกน้ำมันรอนสันนะครับแล้วก็ใช้พวกแผ่นพลาสติกบางนะครับค่อยๆรูดตัดกาวไปโดยรอบนั่นเองนะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับหน้าจอของลูกค้าได้เปิดออกมาโดยง่ายนะครับเนื่องจากว่าตัวหน้าจอนะครับมันอาจจะหลุดมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนั่นเองนะครับก็ทำการยกหน้าจอตัวเก่าออกมาตามคลิปได้เลยนะครับ เมื่อเรายกหน้าจอตัวเก่าออกมานะครับลำดับต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับก็คือการไล่ทำความสะอาดนะครับในพื้นที่การลงกาวต่างๆนะครับที่เทียบให้ดูตอนนี้ก็คือตัวรุ่นนี้นะครับมันไม่มีตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนามานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับพวกฟิล์มนะครับที่เขาแปะกันช็อตมาก็จะมีหน้าตาตามคลิปแบบนี้นะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับขั้นตอนสำคัญนะครับให้ทำความสะอาดนะครับนำคราบกาวต่างๆออกให้หมดนะครับก่อนที่เราจะทำการลงกาวแล้วก็วางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปนะครับ ครับก็ขอตัดภาพมาถึงในขั้นตอนที่ผมได้ทำความสะอาดนะครับพื้นที่ลงกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนของการลงกาวนะครับแล้วก็มาดูจุดสำคัญสำคัญของการลงกาวหน้าจอสำหรับในส่วนของตัวมือถือ Tecno pova สอง ตัวนี้กันนะครับ ก็มาดูจุดเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ด้านบนช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นสถานะไฟของการชาร์จต่างๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่การลงกาวนะครับมันแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในรุ่นนี้นะครับแนะนำให้ทุกท่านเว้นในช่วงของจุดเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ตัวสถานะสัญญาณการชาร์จไฟไว้ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าท่านลงกาวไปแล้วนะครับโดยเฉพาะตัวกาวที่มีเนื้อกาวสีดำนะครับเดี๋ยวมันจะไปปิดบังในส่วนของตัวสถานะของการชาร์จไฟนะครับหรือว่าสถานะของหน้าจอนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจุดเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการลงกาวกันเลยนะครับ ครับก็จากคลิปนะครับผมก็จะไล่ลงกาวไปนะครับบริเวณใต้ รูนะครับลำโพงสนทนานะครับเหนือกล้องนะครับเราต้องลงไปด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีในส่วนของตัวตะแกรงกันฝุ่นนะครับเราก็จะใช้ตัวกาวตัวนี้นะครับช่วยป้องกันในส่วนของตัวฝุ่นมันจะเข้ามายังหน้าจอนะครับแล้วก็จุดสำคัญที่แจ้งไปนะครับในส่วนของจุดเซ็นเซอร์แล้วก็ไฟสถานะ ของหน้าจอต่างๆผมก็จะเว้นไว้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ก็ในส่วนที่เหลือนะครับก็เหมือนการลงกาวทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับลงกาวให้ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ ไม่น้อยไม่มากจนเกินไปนะครับการลงกาวมากเกินไปกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนะครับเดี๋ยวกาวมันก็อาจจะไหลเข้าไปยังชั้นหน้าจอนะครับแล้วก็ทำให้หน้าจอของท่านมีปัญหาได้นะครับการลงกาวน้อยจนเกินไปนะครับบางทีนะครับเวลาเราวางหน้าจอไปแล้วนะครับตัวกาวมันติดไม่ดีนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของจอเปิดจออ้าตามมาทีหลังนั่นเองนะครับ ครับแล้วก็เมื่อท่านลงกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งรีบในการวางหน้าจอลงไปเลยนะครับเพราะว่าเราก็มาทำการไล่ตรวจเช็คนะครับแล้วก็ทิ้งระยะไว้สักครู่หนึ่งนะครับรอให้กาวมันเซ็ตตัวก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปนะครับ ครับก็ค่อยๆทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปนะครับ พยายามเช็คทั้งสี่มุมด้วยกันนะครับ ว่าหน้าจอมันลงล็อกดีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันลงล็อกสนิทดีแล้วนะครับ ก็ให้ไล่กดเบาๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาประกบในส่วนของตัวแพรหน้าจอลงไปนะครับ แล้วก็วางในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลงไปนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในขั้นตอนของการเทสอยู่นะครับ เราก็ทำการวางลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวแบตเตอรี่นะครับในขั้นตอนการประกอบจริงยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการลงกาวสองหน้านะครับ ช่วยยึดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เปิดเทสเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวนี้สถานะเครื่องก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการรัดด้วยหนังยางนะครับ ไปโดยรอบๆจอนะครับ ครับก็ในขั้นตอนการรัดหนังยางก็สำคัญนะครับ พยายามอย่าให้หนังยางมันตึงมากนะครับ ถ้าเป็นหนังยางใหม่ก็ยืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าการรัดหนังยางที่แน่นจนเกินไปนะครับ รัดเยอะจนเกินไปนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หน้าจอของเราเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็ในระหว่างนี้นะครับเราก็สามารถทำการเทสในส่วนของตัวหน้าจอต่างๆได้นะครับ ว่าหน้าจอใช้งานได้เป็นปกติดีหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะทำการพักไว้นะครับ เราให้กาวมันแห้งดีก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาทำการประกอบชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของระยะเวลานะครับที่เราทิ้งไว้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ประมาณสัก สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ หรือว่าท่านไหนที่มีเวลามากกว่านี้นะครับ ท่านก็สามารถจะทิ้งไว้เป็นชั่วโมงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านไหนที่มีปัญหานะครับ จะได้ทำการสั่งซื้อหน้าจอนะครับ แล้วก็ลองมาทำการทดลองเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอด้วยตัวเองได้นะครับ ลิงก์หน้าจอผมก็ทำการแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในเคสนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้กาวแห้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการประกอบในชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ